เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน ตั้งแต่เกมเปิดมานี่คือผมติดใจตัว D-wolf ที่สุดแล้วนะครับ เป็นตัว main ของผมเลย และผมก็ยังไม่มีสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือ skin ของเขานะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าผมจะเกลือไหม ผมมีอยู่ประมาณ 10,000 คูปองนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ กี่คูปองนะ เราไปดูอะไรแพ็คนี้นะฮะ ใช่ปะเนี่ย D-wolf เนี่ย เปิดยากไหม เห็นบางคนเปิดยากมาก แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหมดไปที่เท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็เท่มากเลยนะ เดี๋ยวจะมาสุ่มมาลุ้นกันว่าผมจะหมดกี่คูปองนะ ผมต้องจ่ายประมาณ300ใช่ไหม เพื่อ1ใบ มันมีซื้อแบบทีเดียวไหม อ้าว มันกดเปิดเลยเหรอ เฮ้ย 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 ได้เปล่า เฮ้ย อ้าว คือผมปลด คือมันได้หมดเลยเหรอ แค่นี้เหรอ อ้าว ซื้อบัตรโอเปอเรเตอร์1ใบพอแล้ว EP ไหนผมลองซื้อดิ ผมจะได้หมดเหมือนกันไหม หรือว่าผมดูผิดวะ มันไม่ได้เปิดแบบ มันไม่ได้สุ่มใช่ไหม อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมอันนี้ <laughs> เดี๋ยว ผมงงกับอันนี้ว่าทำไมผมได้หมดเลยวะ ทุกอันเลยอะ
Coincidentally,
หรือผมมีบัตรอยู่แล้ว อ๋อ เมื่อกี้เหมือนผมจะมีบัตรอยู่แล้วมั้ง ใช่เหรอ ทำไมผมเปิดไม่ได้วะตอนแรกอะ 10 อัน 1,000 ไหนๆก็ไหนๆละจัดไปให้หมดเลย เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูแล้วแหละ ผมมีแล้วใช่ไหม9 ตั๋ว 9 ตั๋วหรือกี่ตั๋ว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละฮะ <laughs> ผมว่าไปสุ่ม skin อื่นดีกว่า ผมว่ามันไม่ใช่ละ เฮ้ยแต่มันเท่ใส่ก่อนเพื่อความขลัง โอเปอเรเตอร์ มันใส่ยังไงอะทีเนี้ยปรับแต่งใช่ไหม นี่เลยสวมใส่เลย อย่างเท่ครับ หูย สวมใส่เลยฮะ นี่เลย ใส่แล้วท่านี้ นาฬิกา สุ่มอะไรต่อดิ ไอ้พวกนี้มันใช้ตั๋วได้ไหม ผมถนัด AK12 ไง มีไหม แต่416ก็สวยนะ อันนี้ปืนอะไรอะ M4 เหรอ ซื้อได้ไหม อ๋อ มันต้องเติมเงินเหรอ คีย์ซื้อกุญแจ กุญแจใช่ไหม กุญแจ แต่ผมก็ไม่มีกล่องอยู่ดีปะ ผมก็ไม่มีกล่องอยู่ดี ก็เก็บไว้แล้วกัน skin พวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ปืนอ่ะ ก็ถือว่า อันนี้คืออะไร <laughs> โอ้ไม่ค่อยเท่อะไม่ชอบ ไม่ชอบ อันเนี้ย MP5 ถ้าซื้อ 5,000 ได้ 7 ชิ้น ยังดีกว่า เก็บไว้ก่อน แต่ผมก็ไอตัวเนี้ย คือผมได้หมดเลย โอ้ 1,500 กลัวไม่ได้อะอยากเปิดนะแต่กลัวไม่ได้จริงๆอะ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น AK12 นะไม่ใช่ครับ ถ้า 2,400 ผมได้หมดเลย อันนี้ก็ได้หมดเลย 2,400 อันนี้ 1,600 แต่ผมไม่ได้ใช้สไนเหรอ 437 เก็บไว้ดีกว่า พอ <laughs> ถือว่าคุ้มแล้ว แต่ไปเสีย แต้มกับไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่ผมลองอะ กับรีคอนอะโอ้โห จบเลย <laughs> ผมก็คิดว่ามันจะเป็นแบบว่าไอ้นี่ไง อะไรนะ เนี่ย15 ใบใช่ไหมผมคิดว่าเปิด15 ครั้งเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ โดนเลยครับ โอเค ไว้เดี๋ยว เล่นให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านเติมเงินก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ